An enemy has been defeated.
โอ้ยมันเอ้ย ว่าแล้วต้องมีคนกดหยุด
An ally has been defeated.
เอาอีกแยะ
Ultimate.
เหี้ยมาก
ถูกโจมตี
โคตรเหี้ยเลย ไปเถอะไปสร้างห้องเล่นเองไม่ต้องมาทำให้คนอื่นเสียเวลา พอไม่ได้ขึ้นมาแม่งก็ มากสตอย่างเงี้ย
ทำให้ข้า
ไม่ได้เล่นเหรอไม่ได้เล่นก็เลยทำแบบนี้เหรอ ไม่อยากจะพูดคำหยาบนะ
หยุดโจมตี Dark Slayer ก่อน
ไม่อยากจะพูดคำหยาบจริงๆแล้วมันกดยอมยังไงทุกคนกดยอมให้หน่อยเล่นไหม เกมเนี้ยถ้ายังมีเขาอยู่ในเกมเนี้ยแม่งก็จะกดทั้งเกม
ถูกโจมตี
เสียเวลา ใครทำนะใครทำนะขอให้มันอยู่แพทอะตลอดชีวิตเลย กดยอมให้หน่อยทุกคนกดยังไงกดให้หน่อย
An ally has been defeated.
ว่าจะไม่ด่าแล้วนะว่าจะไม่ด่าแล้วว่าจะไม่ด่าแล้ว ว่าจะไม่ด่าแล้วจริงๆว่าจะไม่ด่าแล้ว ทำกดเข้าไป กดเข้าไป มีปัญญากดเข้าไป กดเข้าไป อีห่า ปัญญาอ่อนมากเลยคือไม่ได้เล่นแล้วทำแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไงวะโคตรเห็นแก่ตัวเลย เข้าไม่ทันแล้วก็แบบว่าไปเป็นคนดูคือฉันก็ลืมปิดคนดูนั่นแหละคือจริงๆถ้าคนมีสามัญสำนึกอ่ะมันก็ไม่ควรทำแบบนี้ แล้วพอตัวเองไม่ได้เล่นก็ กวนวัยทีนอยู่นั่นน่ะ เห็นแก่ตัวโคตรเห็นแก่ตัว หัดเป็นคนใจกว้างหน่อยสิขึ้นมาไม่ทันก็รอเกมหน้าหรือไม่ก็ออกจากการดูเกมไปเลย โคตรเห็นแก่ตัว เนี่ยเธอไปอยู่กับคนหมู่มากไม่ได้นะ